ปิดท้ายที่สคสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับขอ ประทานอภัยนะครับที่ผมยังใช้พระนามเดิมของพระองค์ท่านอยู่นะครับสคสที่เป็นรูป วัวน้อยที่น่ารักนะครับมีข้อความว่า วัวน้อยกินแต่หญ้าเขียวขจี ตัวใหญ่แข็งแรงดีเก่งด้วย ขี้วัวใส่ปุ๋ยมีประโยชน์ ปีใหม่ปลูกมะม่วงกล้วยฝึกด้านเกษตรกรรม นะครับแล้วก็ นี่คือสคสพระราชทานปีใหม่ 2564 ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นะครับขอทวนบทกลอนอีกทีนะครับวัวน้อยกินแต่หญ้าเขียวขจีตัวใหญ่แข็งแรงดีเก่งด้วยขี้วัวใส่ปุ๋ยมีประโยชน์ปีใหม่ปลูกมะม่วงกล้วยฝึกด้านเกษตร